เดี๋ยวมันเป็น
นี่เขาขุดเนี่ยตรงนั้นบึงเดิม
น่าจะมีบึงเขารอบไม่กว้าง
เขาเรียกบึงอะไร
เลสองห้อง อีกห้องหนึ่งแล้วก็หน้าห้องหนึ่ง น้ำ อันนี้ก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยวมั้งพอช่วงหลังนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเยอะ
บึงทะเลสองห้อง มันมีสองห้องเหรอ
สองเนี่ยนี่ห้องหนึ่งเดี๋ยวหน้าห้องหนึ่ง
อ๋อ แต่น้ำมันก็ใสอยู่นะ
บรรยากาศดีน้ำใสดี
ร้อนแหละ
หนองบัว
บัวภาคใต้
นี่
บัวเล็ก
นี่ห้องหนึ่งนี่ก็เชื่อมมาอีกห้องหนึ่ง
อ๋อ
เรียบสองห้อง
อ๋อ นี่อีกห้องหนึ่งอยู่นู่น อ๋อ ที่จะมาตรงนั้นมันเป็นห้องที่สองนี่ ไอ้นี่ห้องที่หนึ่งละมั้งนู่นห้องที่สอง มีแต่ต้นกระถินนรงค์
ทะเลมันจืด
บึงทะเลสองห้อง จังหวัดนครศรีธรรมราชเหรอ
ไม่มีที่จอดรถไปเลย